สวัสดีค่ะวันนี้นะคะมาพบกับช่องของเรา Baifern Anthika นะคะวันนี้นะคะเราก็จะมาอ่าปฏิบัติธรรมใช่ไหมคะใช่ค่ะ ปฏิบัติธรรมนะคะแล้วก็จะแบบมาบำเพ็ญประโยชน์นะคะก็สามวันสองคืนนะคะวันนี้ก็เป็นวันศุกร์นะคะก็เดี๋ยวเราจะเตรียมสถานที่ค่ะเดี๋ยวว้าไปดูเลยค่ะเป็นไงคะเป็นไงคะ
ดีค่ะ นี่ยังไม่ได้ถือศีลนะทาลิปได้
แต่ว่า อืม อะไรคะ
โอ้ยไม่ทิชชู่ปะ
ดีค่ะ
ไม่ตุนค่ะ ไม่ตุน
นี่ค่ะไม่ตุนเลยค่ะแล้วไหนคะโค้กค่ะโค้ก
ไม่ตุน ไม่ตุนค่ะ
นี่โค้กค่ะโอ้โหแบบผู้ชายอยู่ไกลมากทุกคนอยากบอก
ผู้ชายไม่ได้แดกสักอย่าง
นี่นะคะโอ้โหห้องกว้างมากค่ะอื้อหือดำไม่ไหวแล้วจ้า
ไอเชียไม่งตกใจเลยไอเชียสัตว์นั้นนะนี่เลยเชียสัตว์ดินสัตว์
ตอนนี้นะคะเราก็กำลังจะแบบกินข้าวนะคะ อืมเป็นไงบ้างคะเพื่อน
มีคนล้มค่ะ
<laughs> ใครล้มคะ
มีคนล้มค่ะ
ใครล้มคะ
ล้มกันค่ะ
กินปลากระป๋อง
เหมือนพาลูกลิงมาเข้าค่ายค่ะ
คนไทยก็เป็นลิง
โอ้ยโอ้ยสงบสติหน่อยสิอืม
ไก่ย่างหอ
นะคะแบบข้าวสีฟ้านะคะทุกคน <laughs> ถูกใจมากๆเลย แบบสีฟ้าถูกใจมากๆอร่อยไหมคะอร่อยไหมคะกีตาร์อร่อยไหมคะพะงามอืมอร่อยไหมคะวัฒนา
มีแฟนอยู่ผมว่าอร่อยหมด
อุ้ยอันนี้โซยไม่ไหวแล้วอร่อยไหมคะเซียคิม
ทางเฮลก็คืออร่อยทุกอย่าง
<laughs> ว่าไปกินค่ะ
เฮียแม่งดับอีกแล้ว
รถบ่อยเกินนะนะ
หนูเป็นบาจีค่ะ มันทำไมมันปัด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 เฮียอะไรเนี่ยหนูจะไม่มองมันคำหยาบ
ฉี่ราดฉี่ราดแน่ๆดูข้างแล้ว
ดับเลยไฟ
ดูพี่เขาบอก
อุ้ยนั่นดับอีกแล้วอุ้ยอะไรอ่ะพอเราไอ้เหี้ยแม่งติดอีกแล้วเพราะเราไม่รู้ไงว่ามันติดมันดับตอนไหนมัน
ไฟติดเราไหม
เราจับเองได้อยู่ใช่ไหมผู้หญิงอ่ะ
เย็นมันดับอีกแล้ว
โอ้
ได้ค่ะพี่ได้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะหักหักคำละกี่บาทดีห้าบาท
นี่ยังไม่เยอะก็ไม่รู้มันจะปิดมันดับตอนไหนมันเลยตกใจ
ท้องแข็งไม่ไหวแล้ว
แม่อย่าว่าแต่คุณเลยตัวเองก็บาจี้เหมือนกันแหละ
แต่ฉันก็ไม่ได้ขนาดนั้นนะ
ปิดเสียงไหมจะได้ไม่ตกใจ
โอ้ใจให้เลย
พี่ดิพี่ดิโอ้โหนอนๆเอ้ยไหนๆมาถ่ายดินี่นะคะทุกคนกินรอบดึกค่ะเอ้ยนมก็มีโอวัลตินก็มีนะคะทุกคนโอ้ยน่ากินมากแซ่บลี่ เมื่อกี้สวดมนต์ทำวัดเช้าใช่ค่ะกินอีกแล้วผู้ชายแบบกลับบ้านพักไปแล้วนะคะทุกคนโอ้โห
สดมาก
เมื่อกี้พูดว่าอะไรนะคะ
จิตใจสะอาดนำไม่ต้องอาบก็ได้
อาบอาบน้ำไหมคะ ทำไมไม่อาบคะ
เราสวยแล้วเราอาบสวย
อาบน้ำไหมคะ ไม่อาบสังแกน เดี๋ยวฉันอาบอยู่คนเดียวแหละ
รอบนี้อาบไม่ทัน ไม่ไม่ทันแล้ว
ไม่ทันกี่โมงคะตอนนี้กี่โมงอะ ไหนดูดิ
สี่สิบสี่ค่ะกว่าจะแต่งหน้าเสร็จประมาณยี่สิบนาทีค่ะ
ค่ะโอ้โหไม่ทันแล้วค่ะไอ้พวกผู้ชายมันก็สบายเนาะมันไปกันแล้ว
อ๋อไม่ว่าเราก็ไม่ต้องไม่ต้องแต่งหน้า
บรรยากาศดีมากค่ะทุกคน ดีไหมคะดีไหมคะ ดีไหมคะกีตาร์
ดีมากเลย
คือแบบนัดเจ็ดโมงเราออกเจ็ดครึ่งค่ะเพราะว่า
สุดยอด
เราทำความสะอาดอยู่ค่ะทุกคนแบบช่วยทำความสะอาดอยู่นี่ อยู่บรรยากาศค่ะโอ้โห สวยงาม ท้องฟ้าแจ่มใสค่ะ ที่การนะคะโอ้ยเยี่ยมสัตว์อุ้ย
เจ็บนะ
ที่กาญจนบุรีนะคะเยี่ยมค่ะ
การนะจ๊ะบุรีนะจ๊ะ
ปิดแล้วปิดรอ เปิดเบอร์หนึ่ง เอ้ยคันค้ายนะเรา
อะไรไม่ใช่ นี่นะคะทุกคนแบบสามคนนี้ไม่ได้เลยค่ะสวดมนต์มาช้าสุดเลยค่ะพอกินข้าวมาก็เลยสามคนแรก เยี่ยมไปเลย
เดี๋ยวจะไปกดเดี๋ยวจะไปกด
น่ารัก
unsub
โอ้ยเกินไปอ่ะเกินไปอ่ะกินข้าวชาวจ้วยเอ้ย
ชอบช่วย
ชาวกล้วยทำไมจะกินขนมไม่บอกอ่ะ ดูสิครับ
มันยังไม่ได้กัดเลย
ครับของฉันไปแล้ว ไอ้น้องกินขนม
แล้วมันไม่กินนะอ่ะ
กินเลยกินเลยนะกัดไปแล้วต้องกินนะ เออดีมาก พังพังไปแล้วไง
เดี๋ยวนะ
โอ้นอนแล้วนอนแล้ว
ดูน้องนี่น้องคาบขนมไป
กินหมดยัง มันไม่กินไหม
ทำไมหนูไม่กินนะ
ไม่กินคุณกินเอง
กูกินเอง แย่งมากเลยทุกคน
ต้องยืนอยู่อีก
น่ารักอ่ะ กลับบ้านกันปะ
ไม่เข้าท่าแล้วกลิ่นตัว
น้องไม่ได้อาบน้ำ
น้องไม่ได้อาบน้ำ
แต่ว่าน้อง
โอ้ยไม่เอากันเลย
พี่อาบอ่ะนะ
อย่าว่าแต่แต่น้องมากเลยครับเจ็ดคนไม่มีใครอาบน้ำเลย
อ๋อเดี๋ยวนี้ภารกิจอาบน้ำ
อาบน้ำเฉาก๊วย
เอาแต่ก็อยากให้น้อง
เดี๋ยวถ่ายดิ
ไม่ได้พอโทรศัพท์
อาบ
ถ่ายนี่นี่
เปิดอะไรมา
เดี๋ยวเราจะมาเล่นกันลงมานะจุ๊บกันจุ๊บดิ
พ่อพ่อมา
อ้าว
อ้าวไปเลย
มานี่เร็วจุ๊บกัน
เลี้ยง เลี้ยงสี่เลี้ยงสี่
จุ๊บกันอ้าว
สวัสดีค่ะเนี่ย
หางบ้านกูแล้ว อ่ะดู ผิดผิดคนแล้วมาดิ
กูอยากเป็นหมามั้งจะได้มีใครสนใจกู
ชอบกลวยข้อมือไหน
อื้อหืออิจฉาหมาดูดิ
เข้าเลย
ให้ทุกคน ชอบ
อันนี้นะคะ
ปอม
เราไม่ได้บอกว่าเราจะมาทำ
ปอมมันต้องพูดหรอปอม
จาน จานทองนะคะทุกคนนี่ ไอ้เชี่ยไอสัตว์อุ้ย
เหนื่อยจัด
ก็ปลอมมากเลย นี่ค่ะจัดห้องค่ะเราจะช่วยกันจัดห้องนะคะทุกคน ว้าไปก่อนค่ะฮะเอ้ยเอาออก ไม่ใช่เหนียวเลยวะ
เป็นไรคะเมื่อกี้
ฮะ
เป็นไรคะ
โดนแกง
กูรู้กูรู้
เอาผ้านี้ให้
เก่งๆเลยไม่เข้าท่า ฮะ
ยกยกขึ้นแล้วจ้ะ
เก่งๆเลย เหมือนร้านเสื้อค่ะวันนี้เก่ง
แจ็คเริ่มไม่เข้าท่าแล้วเราใช่แล้ว
อันนี้พักนะคะทุกคน ครึ่งวันเช้า เก็บข้างบนแบบอื้อหือ สาหัสมากค่ะ อันนี้ก็กำลังจะ เก็บของต่อนะคะ พักแป๊บหนึ่งแล้วเราก็จะไปซักผ้าตรงนู้นค่ะ อาหารวันนี้อร่อยมากค่ะทุกคน อืม
ต้องมา ทำงานคุ้มค่าข้าวอ่ะ
ค่ะ เป็นไรคะ
อึ้งกับพัดลมค่ะ
อึ้งกับพัดลมเหรอคะไหนคะ ดูค่ะ เพื่อนเพิ่งเคยเห็นนะคะทุกคน
พัดลมลงมาพัดลมมาคอค่ะ
โอ้โห ขยันมากค่ะ อืม นี่นะคะ ก็คือแบบ
ดูค่ะดูเสื้อด้วยค่ะดูเสื้อด้วยค่ะ
<laughs> สง่างามมากเลยนี่ เออ เอาที่ครับเอาที่ครับ
แข่งแกงค่ะ
อะไรคะ อะไรครับเนี่ย <laughs> สง่างามมากๆเลยค่ะ ไม่หล่อไม่เอาอะ
ดูค่ะดูหันหันกล้องค่ะดูดูเสื้อเพื่อนนะคะเตอร์มา
<laughs> ใส่ใส่ชิลไปนะบางทีอะชิลไปปะ
คุณขอถ่ายถ่ายถ่ายรูปใช้กลุ่มกับแบบนึง
ความความทำท่าประเทศทำดิ อันนี้นะคะ อันนี้คือต้นฉบับ อันนี้คือ
อันนี้ cover อันนี้ cover cover
Cover cover
cover
เอาปี้มา
เชื่อเอาไหมจะถ่ายรูปใช้กลุ่ม ดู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 
ยังนี่ค่ะทุกคน เรากำลังจะไปเจดีย์นี่ค่ะ โอ้ สง่างามมากเลยทุกคน นี่ค่ะ สง่างามมาก เจดีย์นะคะ
นี่ทั้งหมดนี่คือชมรมดนตรีหมดเลยเหรอ
ใช่ครับ
อุ้ยเก่ง
ชุมนุมเฉย
เฮ้ยชมรมเออ
นั่นแหละนั่นแหละ นั่นแหละนั่นแหละ
สาขาหรือเปล่า
เราจะทำภารกิจกวาดรอบเจดีย์ค่ะทุกคนแบบ โอ้ my god ใหญ่มาก <laughs> ฉากไม่เข้าท่าแล้วสิ
มาเพิ่มหนึ่ง เข้าท่า ต้องมาเคลียร์ตรงนี้ก่อน
ฉากไม่เข้าท่าแล้วสิ ทุกคนฉากไม่เข้าท่า
ย เมื่อเราก็
นั่งเจดีย์มีเทวดาพรมน้ำมนต์ให้ค่ะทุกคน
อา เอกานันจะยังพลัง อรหันตานันจะเตเจนรักขังพันธามิสัพพโส
น่าจะทำบุญฝนไฟไม่เต็มใจเลย
เทวดาพรมน้ำมนต์ค่ะ เทวดาพรมน้ำมนต์
ตามิตุง
มันจะกระโดดอย่างงี้หัวมันคบ
ทำตาง่วงๆมึงหายง่วง
แฟนเจ็บหัววะ
ไอ้เหี้ยมันมึงอะไรใช่ไหมอะไรอ่ะหัวเราะเป็นตาหัวเราะอร่อยอร่อยใช่ไหม
อะไร
ไปสำรวมหน่อยสำรวมหน่อย
ไม่มันหาตรงที่ว่าแทนมันทำเป็นไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย มันมันเนียนไง
ทำไมนะทำไมนะมันสภาพเป็นไงวะทำดิ
มันตึ้งไงแล้ว
เออ
ไม่
ว่านะมึงอะควรถามว่าหลังคาแข็งแรงหรือเปล่า
เออมันถามว่าอะไร
อาจจะไม่เป็นไรหรอก
โต๊ะแข็งแรงหรือเปล่า
หรือเปล่า
ข้าวแม่ง
โอ๊ยโอ๊ยมันหลังเลยหมด
ดูคนกินค่ะทุกคน
คนกิน
บุหรี่เหรอ
ก็เดี๋ยว
อ่ะ ดูแต่ละคนที่ออกมาค่ะของฉัน
น้ำข้างนอกก็มีที่เดิม
เมียกูแป๊กปั้งคนเดียวเลย
เออป้าลม กินสถานที่ค่ะทุกคน งานเช้าค่ะทุกคนโอ้โห นี่ค่ะเงียบกริบค่ะ ชิลครับนอนๆนี่นะคะเฟิร์นคะ <laughs> ทำอะไรคะ
ถือดอกไม้ค่ะ
ถือดอกไม้นี่นะคะทุกคน มีหน้าที่ถือดอกไม้นะคะวันนี้ บรรยากาศแบบดีมากๆเลยค่ะทุกคน
คือหนึ่ง สถานที่พระตถาคตประสูติ สอง สถานที่ตรัสรู้ของพระตถาคตเจ้า สาม สถานที่พระปัญญาธิคุณ พระบริสุทธิคุณ และพระมหากรุณาธิคุณของพระบรมศาสดา หรือแม้มาในยุคปัจจุบันนี้เองนะครับ ของคณะท่านเจ้าภาพทั้งผู้ถือพานพระไตรบรรลุธรรมนะครับผ่านพุ่มสักการะพระอุปัชฌาย์นะครับผ่านกรวยสักการะพระอุปัชฌาย์
ทุกคนคือแบบ เปียกค่ะ เปียกแช่แบะๆไปเลย
อร่อย
ดูค่ะพื้นแบบ รองเท้าเปียกด้วยค่ะ ใส่อะไรกลับมา ฝนฝนตกไม่ไหวแล้วค่ะ ต้องถือรองเท้ากลับเปียกแชะ บนบ้านนะครับนอนๆเออ บ้านบ้านจะเช่าไหมเนี่ย
ตอนเช้าก็พอบาตอนนี้ก็จริง
ไอ้กายมันมาปีหน้า
ต้องทำไปเฟิร์น
ไปเฟิร์นไอ้กายมาปีหน้า
ใช่ใช่
เรือและพระสงฆ์ที่กรุงพาราณสีด้วยความปลอดภัย นอกจากนี้
เดี๋ยวเราก็จะไปช่วยงานต่อนะครับ
เทวดายังได้มอบสมบัติให้คนทั้งสองอีกด้วย
เยี่ยม
ช่างไก่อบเมื่อเห็นอานุภาพของพระรัตนตรัยและบุญอย่างนั้นแล้วให้สะอาดบริสุทธิ์ผ่องใสครับให้ใจดวงนี้ของเรานั้นเป็นภาชนะในการรองรับกุศลที่กำลังจะเกิดขึ้นครับ
<laughs> ยังไม่ได้นอน นี่เพื่อนสมชื่อเลยนะคะ
เรียนเชิญคณะท่านเจ้าภาพและสาธุชนทุกท่าน ตั้งใจ กราบท่านประธานสงฆ์ส่งใจไปถึงพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามีพุทธานุสติเป็นอารมณ์
นี่ค่ะ เตรียมตัวเก็บงานแล้วนะคะทุกคน โอ้โห สบายจังเลยเสีย <laughs> โอ้โห ทุกคน
สร้าง
<laughs> โอ้โหคณะก่อสร้างค่ะทุกคน ดู โอ้โห คุณราสตรีไทยที่แท้ทรูค่ะ จังหวะนี้ นี่ค่ะ เป็นแผนกช่างก่อสร้าง อยู่แผนกอะไรคะ แผนกอะไรคะ โอ้โห ก่อสร้าง ก่อสร้าง
สภาพนี่
ก่อสร้าง อันนี้แบบแผนกการงานครูการงานนะคะ เจอกันใหม่นะชอบกล้วย เดี๋ยวจะกลับมานะ
ขนาดนั้นเลยเลย
นี่นะคะ เราก็จะกลับนะทุกคน
รู้ได้ไงเออมันรู้ได้ไง เออเล่าให้เพื่อนฟังเนี่ย
โอ้นี่นะคะทุกคนคือแบบว่า เราถึงสถานีรถไฟใช่ไหมคะตอนแรกแล้วคือแบบลืมกระเป๋าไว้ที่ค่ายค่ะเนี่ยกระเป๋านี้ค่ะโอ้โหลืมกระเป๋านี้ไว้ที่ค่ายค่ะ แล้วก็ขี่รถเครื่องไปเอาประมาณขับไปรวมไปกันนะคะ เกือบชั่วโมงค่ะ แล้วก็กลัวจะไม่ทัน
ได้นะ
นะคะเอาแป๊บนึงโอ้ตอนแรกกลัวไม่ทันก็แบบรีบรีบสุดๆค่ะบิดร้อยยี่แบบโหหัวหัวไปหมดแล้วค่ะทุกคน นี่เราก็มาถึงรถไฟด้วยสวัสดิภาพค่ะ เรานั่งรถไฟกลับนครปฐมนะคะ ก็เดี๋ยวว้าไปเลยค่ะเพลียมากค่ะ ตู้นู้นนะคะทุกคนเอออันนี้ตู้พิเศษของเราเราเหมาใช่ไหมคะ
เออก็ตัวเมาครับเมา
เหมา ใช่ค่ะใช่ไหมคะป้าแทนเนี่ยค่ะดูค่ะ
คนละพันได้คนละพันเลยเนี่ย
ใช่คนละพันค่ะเนี่ยค่ะตู้พิเศษค่ะเราเหมาค่ะไม่มีใครนั่งเลยใช่ไหมคะไม่มีใครนั่งเลยค่ะทุกคน ตอนนู้นนั่งเต็มเลยนะคะ รถไฟชนข้างค่ะ ดีไม่ชนกัน นี่นะคะทุกคน กระเพาะปลากุ้งวุ้นเส้นต้มแซ่บยำสามกรอบข้าวผัด แล้วก็
มันอยู่ไหนไอ้พลอย
ปลาค่ะ คือแบบ โอ้โห น่ากินมากๆเลยนะคะ เยี่ยมค่ะ
เฮ้ยเอาไฟ
อืมนี่นะคะทุกคนคือว่า ต้องขอบคุณต้มซีนน้องเฮงนะคะทุกคนราคาถูกเป็นกันเองว่าเขาสนใจแบบต้องติดต่อนะคะแบบโอ้โหดูอาหารค่ะ อร่อยไหมคะอร่อยไหมคะ อร่อยค่ะอร่อยค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยววางไปกินเพื่อน เป็นไงคะชอบกินอะไรมากที่สุดคะ
ชอบกินไก่
<laughs> เขาบอกเขาชอบกินกุ้งอบวุ้นเส้นค่ะทุกคนแต่ยังไม่เห็นกินเลย
ใช่ใช่
อืม
ไอ้แทนมึงเสียห้องก่อน
<laughs>
เดี๋ยวดิ
ว่าไปกินกันครับ
ได้ไหมเลย